สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ เอ่อพอดี วันนี้ ผมจะมา เอ่อเล่าเรื่องอะไรล่ะ ที่เขาเรียก พอดีมี อ่ามีพี่ ในกลุ่มนะครับ คือเขา inbox มามาถามนะครับ ว่า ถามแบรนด์นะครับ ถามแบรนด์ของ rooftop tent นะครับ ว่าแบรนด์ไหนยี่ห้อไหน เขาบอกว่าเออยี่ห้อไหนน่าใช้ดีนะครับ น่าใช้ หรือว่าน่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้บอกแบรนด์เข้าไปหรอก ผมก็เลยบอกแค่ว่า ให้ตัวเราอ่ะ ถามตัวเราก่อนนะครับว่า จะใช้ จะซื้อมาเพื่อใช้หรือว่าซื้อมาเผื่อขายต่อนะครับ มันมีแบบ แบบช้อยให้เลือกอ่ะเออพูดง่ายๆนะครับ คืออันนี้ผมเอาตัวผม เป็นตัวตั้งนะครับ เหมือนที่ผมเคยตัดสินใจซื้อมานะครับ คือผมไม่ได้บอกว่าแบรนด์ ที่ เอ่อมีชื่อเสียง ที่ดังอยู่แล้วเนี่ย คือ ของเขาเขาดีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เออจะมีแบรนด์ที่ว่าตามท้องตลาดทั่วไปแบรนด์คนไทยเรานะครับ ที่เขาแบบว่า รับเรามาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เป็นตัวแทนมาขายต่ออีกทีนึง ก็ ไม่ได้บอกว่าของเขาจะดี ทีนี้ ตัวตัดสินใจเรานะครับ คือจะเป็น อีกหนึ่งตัวแปรก็คือ ผมจะไปดูที่ คือผมตัวผมเป็นตัวตั้งนะครับผม คือผมจะไปดูที่หนึ่ง ที่ผมเลือกนะครับ หนึ่งก็คือหนึ่งตัวผ้า ผมก็ลองเอ้ยผมลองหาดูนะครับ แบบหลายๆแบรนด์หลายๆเอ่อแบรนด์ดังนะครับ หลายๆยี่ห้อ ผมก็เลยแบบหาดูว่า เออ แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาใช้ผ้าอะไรกันบ้าง บางคนก็เรียกอะไรผ้า ripstop ผ้าอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูก แต่หลักๆคือที่เห็นทุกแบรนด์ที่ใช้กันก็คือเป็นผ้าแคนวาสนะครับ เป็นผ้าแคนวาสขนาด เขาใช้กันน่าจะเขาเรียกอะไรกันนะสองร้อย สองร้อยแปดสิบกรัมเออที่เห็นเขาเรียกกันนะครับ ก็คือ มัน แทบทุกแบรนด์ก็คือมันจะแทบจะใช้ผ้าตัวเดียวกันหมดเลย ก็คือสองร้อยแปดสิบกรัมของผ้าแคนวาสนะครับ เนี่ยก็คือประเด็นหนึ่งที่ผมเอามาเป็นตัวเลือกแล้วทีนี้ก็คืออ่าหนึ่งได้ choice แล้วก็คือเป็นตัวผ้าแคนวาสสองร้อยแปดสิบกรัม ทุกแบรนด์ก็คือตัดปัญหาไป นะครับ ก็คือสามารถยังเลือกได้ทุกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังหรือแบรนด์ไทยนะครับ ทีนี้ มาเป็นดู ตัวเปรียบเทียบตัวที่สองนะครับ ก็คือ ตัวพื้นนะครับ ตัวพื้นผมก็ไปเปรียบเทียบเออระหว่างแบรนด์ดังนะครับ แล้วก็แบรนด์ไทย แล้วก็เออแบรนด์ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ <coughs> มันก็เป็นอลูมิเนียมด้วยกันอีก ใช่ไหมครับ ต่อให้เป็น จะเป็นแบรนด์ดัง ของเอ่อที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนาะก็คงมีอยู่ไม่กี่แบรนด์นะผมขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ ก็คือมันก็เป็นพื้นอลูมิเนียม แบบบางทีก็เป็นชนิดเดียวกันด้วย มันก็จะเป็นอลูมิเนียมเขาเรียกอะไรนะอลูมิเนียม ตีนเป็ดอลูมิเนียมรังผึ้งอะไรที่เขาเรียกเออผมก็เรียกไม่ถูกนั่นแหละ ก็คือมันก็เป็นพื้นอลูมิเนียมด้วยกัน แต่ว่ามันก็จะมีแบบที่เป็นแบบบางที่ว่ามันจะอีกอันหนึ่งคือมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นรางกล่องดำด้านล่างอันนั้นคือผมไม่เลือกนะครับ คือผมไม่ได้เลือกตัวนั้น คือผมจะไปเลือกตัวที่ว่า เป็นพื้นอลูมิเนียมเป็นแผ่นเดียวเรียบเลย คือมันจะอาจจะเป็นดำบนบนล่าง นะครับ เป็นแผ่นอลูมิเนียม อ่ะเอาง่ายๆก็คือเป็นพื้นอลูมิเนียมนั่นแหละนะครับ ทีนี้เราก็เปรียบเทียบได้แล้วคือ จะเป็นแบรนด์ดังหรือว่าแบรนด์ไทยก็เป็นพื้นอลูมิเนียมด้วยกันนะครับ ได้กี่ choice แล้วก็คือ อ่าเป็นผ้าแคนวาสแล้วก็เป็นพื้นอลูมิเนียมเนาะ ทีนี้ ตัวที่สองนะครับ เอ้ย ตัวที่สามเนาะอย่างอย่างที่สามอย่างที่สามก็คือเป็นฟูกนอน เป็นที่นอนด้านในก็คือมันก็มีด้วยกันหมดอีกแหละนะก็คือแต่ปัญหาไปก็คือมันอาจจะมี อ่าเรียกชื่อ แตกต่างกันไปนะครับ คือถ้าเป็นแบรนด์ดังๆแบรนด์อะไรเขาอาจจะมีแบบชื่อที่ดีหน่อย อย่างพื้นอะไรที่เขาเรียกแบบสปองอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เรียกไม่ถูก นะครับ แล้วก็อะไรล่ะ เอ่อ มีอะไรอีกนะ มีฟูกแล้วใช่ไหม ทีนี้ผมก็ไปดูที่หนึ่ง โครงวัสดุนะครับ ที่เป็นโครงเต็นท์นะครับ ที่เป็นอ่าเป็นแป๊บอลูมิเนียมด้านในครับ ที่เห็นเราจะเป็นเห็นเป็นแป๊บกลมๆไหมที่ว่าโค้งตามอ่า เป็นโครงตัวเต็นท์เลยครับ ที่ว่าเป็นตัวดันผ้าหลังคาเป็นตัวยกโครงเต็นท์อ่ะ นั่นแหละตัวนั้น ทีนี้นี่แหละครับ ตัวนี้ส่วนมาก คนจะมองข้ามตัวนี้ไปนะครับ ผมก็เลยมองดูว่า แบรนด์ดัง แล้วก็แบรนด์ไทยเราเนี่ย ที่เราเห็นหลายๆแบรนด์ตามท้องตลาด ผมก็เอาตัวนี้มาเป็นตัวเลือกเลย หลักๆเลยนะครับ ทีนี้ แบรนด์ดังบางแบรนด์ แป๊บอลูมิเนียมด้านใน ให้มาแค่สิบห้ามิลนะครับ คือให้มาแค่สิบห้ามิลก็คือเซนครึ่งนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ได้ อ่ามาดูที่แบรนด์ไทยอีกแบรนด์ นะครับ ก็ไม่ใช่อีกแบรนด์หรอกก็หลายๆแบรนด์บางแบรนด์ก็เป็นสิบห้ามิลเหมือนกัน นะครับ บางแบรนด์ก็เป็นสิบห้ามิลกัน แต่บางแบรนด์ใช้แป๊บอลูมิเนียมขนาดยี่สิบห้ามิลก็คือมันจะเป็นขนาดใหญ่ขึ้น แต่แป๊บสิบห้ามิลเขาอาจจะมีปลอกหุ้มแป๊บคืออาจจะเป็นตัวกันเนาะเวลาตัวเอ่อเป็นปลอกผ้าหุ้มครับ แบบว่าเออกันอาจจะเป็นแบบว่ากันความเย็นที่เราเวลาตัวเราเนื้อเราไปโดนอย่างนี้เนาะมันจะอาจจะเย็นอย่างเงี้ยแต่ตัวแป๊บยี่สิบห้ามิลบางบางเจ้าก็ไม่มีตัวหุ้มให้ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นคือผมเน้นความแข็งแรง นะครับ <coughs> ทีนี้ พอดูแป๊บ แล้วก็ ตัว ฟูก ตัวผ้าตัวพื้นนะ ทีนี้ก็มาดูที่รูปทรงเต็นท์ทีนี้ พอแบรนด์ดังมาผมก็มาดูที่รูปทรง มันอาจ ยังเป็นแบบว่า เป็นรูปทรงที่เหมือนเหมือนแบบว่าเป็นเต็นท์ที่แบบว่ายุคแรกๆอยู่แบบว่าที่เป็นอ่าเป็นช่องคุมบันไดครับเป็นช่องคุมบันไดที่แบบว่า อ่าต้องใช้เหล็กสปริงเอ้ยต้องใช้เหล็กตัวยูด้านในอ่ะคือดันขึ้นเป็นแป๊บอลูมิเนียมตัวยูคือต้องดันทรงขึ้นมันถึงจะเปิดช่องคุมตรงบันได แต่แบรนด์ไทยบางเจ้าใช้เป็นแบบว่าเป็นรางไร้สเลื่อนดึงออกมานะครับเป็นรางอีรางสไลด์เลื่อนดึงมาแล้วบิด บิดล็อกเหมือนคล้ายๆกับเสาไฟชีตเราครับแบบว่ายืดหดได้นั่นแหละยืดออกมาปุ๊บแล้วก็หดได้ ก็คือเราไม่ต้องไปเอาเสาอะไรมายันมาอะไรให้มันยุ่งยาก เนี่ยตอนนี้ผมก็เริ่มตัดสินใจแล้วตอนนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้ พอมาเทียบดูราคา แบรนด์ดัง ที่เป็นเต็นท์ทรงที่ว่าเออเอาต้องมีแป๊บอลูมิเนียมดันตัวยูแล้วก็มา แบรนด์ไทยที่เป็นแป๊บอลูมิเนียมขนาด ยี่สิบห้ามิล ที่เป็นรางสไอสไลด์เลื่อนออกมาแล้วบิดล็อกเนี่ย คือเป็นทำช่องเอ่อคุมบันไดอ่ะ คือของเขาสะดวกกว่าแต่พอมาดูราคาแบรนด์ไทยถูกกว่านะครับพอแบรนด์ไทยถูกกว่าแต่พอแบรนด์ดัง เหมือนเขาขายแบรนด์นะครับ แบรนด์ดังอาจจะแพงกว่า นะครับ พอมันแพงกว่าปุ๊บผมก็ถามหาหนึ่งและทีนี้เป็นการบริการหลังการขายแล้วทีนี้ถ้าเราซื้อมา หนึ่งตัวเต็นท์มันต้องมีการเสื่อมสภาพหรือว่าการชำรุดใช่ไหมเราก็ต้องถามแบรนด์ไทยบางเจ้า เขามีเครื่องซีล รับเย็บรับปะซ่อมอะไรก็ว่าไป แต่ส่วนมากเต็นท์พวกนี้ซีลมันจะไปไปก่อนพูดง่ายถ้าเกิดเราไม่ทำเกี่ยวอะไรขาดนะ คือมันจะซีลจะไปไวมาก ถ้าเกิดเราจอดตากแดดหรืออะไรเงี้ยซีลมันจะไปก่อนมันจะเสื่อมสภาพไวคือคือมันถึงอายุการใช้งานมันบางทีก็ไปแต่ว่าตัวผ้าเต็นท์มันจะดีอยู่ แต่พอแบรนด์ดัง พอแบรนด์ดัง ผมลองถามหาดูเขาบอกว่ามีมีตัวแทนจำหน่ายรับซ่อมอยู่ครับอย่างเงี้ยพอไปถามตัวแทนจำหน่ายเขาบอกว่าต้องส่งไปอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย ต้องเอาเต็นท์เนี่ยคือไปให้เขาก่อนแล้วตัวแทนจำหน่ายก็จะส่งไปอีกทอดหนึ่ง ที่ให้ร้านรับซ่อมพวกนี้ก็คือคล้ายๆว่าเขาดีลกันไว้ครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเขาดีลกันมาแต่ว่าเขาพูดมาประมาณนี้ ผมก็เลย มาตัดสินใจเอาแบรนด์ไทยที่ว่าเขาขายเสร็จปุ๊บเขาก็มีเครื่องซีลในร้านเขาเลยอย่างเงี้ย นะครับก็คือมันจะสะดวกกว่าเราคือเราเต็นท์ไปทิ้งให้เขาคือเขารับทำตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยแค่เขาเอาไปทิ้งแค่เราเอาไปทิ้งไว้ให้เขานะครับ ผมก็เลยมาเป็นตัวเลือกว่าเออ ซื้อ ซื้อ แบรนด์ดัง ถ้าเราซื้อมาติดไว้ที่รถเรา นะครับ มันก็อาจจะมีแบบดูมีราศีดูมีราคาขึ้นใช่ไหมเห็นแค่ป้ายโลโก้ก็อันเนี้ยแต่ของเรา มันเหมือนจะโนเนม แต่ว่าคุณภาพตัวเต็นท์นะครับแบรนด์ไทย มันอาจจะแบบว่า ดูดีกว่าตัวนั้นทรงสวยกว่าอีก ที่ผม ไม่ได้ว่าแบบแบรนด์ไหนนี่ครับผมไม่ขอเอ่ยแบรนด์นะครับ มันก็คงจะประมาณว่า อ่า แบรนด์ดังหรือแบรนด์ไทยเนี่ยก็คือคนขายเนี่ย เขาไม่ได้ผลิตตัวเต็นท์เพื่อจะทำขึ้นมาขายเองนะครับคือเขาเขาก็จะมีโรงงาน ผลิตขึ้นมา แล้วก็ไป อะไรล่ะเขาเรียก แล้วก็ไปรับจากโรงงานนั้นต่อมาอีกทีหนึ่งเอามาขายนะครับ ก็คือคนขายไม่ได้ผลิตเองนั่นแหละ มันก็เป็นเหตุว่า ต่อให้เป็นแบรนด์ดังๆนะครับ ต่อให้เป็นแบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์ เขาก็ใช้เต็นท์แบบเดียวกันกับที่มาเป็นแบรนด์คนไทยขายนี่แหละ เขาไปตีตาแบรนด์ขายอีกทีหนึ่งที่เป็นแบรนด์ดังเพื่อจะอัพราคาขึ้นประมาณนั้นนะครับ ราคาก็คือจะได้ดีตามแบรนด์พูดง่าย เราก็ไม่อยากจะก้าวก่ายอะไรมากนะครับเออเป็นแบรนด์ดังแบรนด์ไทยแล้วก็ว่าไปเราก็เลือกเอานะครับตามความเหมาะสม ตามราคานะครับ พอผมขายไปนะครับเต็นท์ผมผมขายไปแล้วที่ผมขายไปเพราะว่าอะไรผมอยู่ห้องเช่าและซีลมันเสื่อมมันลอกนั่นแหละที่ปัญหามันแล้วก็มีราขึ้นเพราะเราจอดตากฝน นะครับมันอับมันชื้นขนาดผมตากบ่อยๆมันก็ยังขึ้น นะครับ เชื่อไหมครับผมขายไป มีคนทักมาหาผมบอกว่าพี่ผมซื้อของแบรนด์ดังมา แต่เขาเขาเขาก็บอกยี่ห้อมาด้วยแหละแต่ผมไม่ขอนี่นะครับผมไม่บอก เป็นแบรนด์แบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งแล้วกันตามท้องตลาดเรา มันมีอยู่ไม่กี่แบรนด์หรอกครับ แบรนด์ดังเลยแหละแต่ว่าเขาบอกว่า พี่ ผมซื้อมาตัวเนี้ย ได้ถูกกว่าของพี่อีกอ้าวครับไม่เป็นไรครับ ผมบอกงี้แต่ว่ายี่ห้อนี้ผมก็ดูมาแล้ว มันแป๊บอลูมิเนียมอ่ะแค่สิบห้ามิลเอง อ้าวเหรอครับผมไปดูมาแต่ผมผมยังไม่เอานะเขาบอกงี้เนาะ แล้วพี่ปล่อยให้ไหร่ผมบอกผมปล่อยไปสองหมื่นสองก็มีคนมาเอานะครับ เขาก็ต่อกันอยู่เหลือประมาณสองหมื่นแต่ผมขายเหมาโลบาไปที่จบที่ สองหมื่นห้านะครับ <coughs> ทีนี้ เขาก็เลยแบบว่าเออ ผมก็เลยว่า ผมไม่ได้มองที่แบรนด์ครับผมบอกงี้ผมเลือกซื้อเต็นท์ผมไม่ได้มองที่แบรนด์แต่ผมมองที่ วัสดุข้างในนะครับ วัสดุ แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ความคุ้มค่าที่ซื้อมา ก็คุณลองคิดดู แบรนด์ไทยกับแบรนด์ดัง ราคาขายราคาขายต่อ จริงๆถ้าแบรนด์ดังอ่ะ มันควรจะขายได้ราคาดีกว่านี้ใช่ไหม แต่ทำไมแบรนด์ไทย กับขายได้แพงกว่าหรือว่า ขายได้ในราคาเท่ากันเนี่ยผมว่ามันโอเคนะใช่ไหมล่ะถ้ามันขายได้ในราคาเท่ากันก็แสดงว่า แบรนด์ดังก็คือมันอาจจะถ้าคนเล่นเต็นท์พวกนี้คือมันอาจจะเป็นจุดด้อยนะครับ อ่าตอนซื้อมาใหม่ๆอาจจะแพงแต่พอตอนขายถ้าเกิดคนเล่นเต็นท์คนอะไรเขาเขาหาวัด สืบเสาะหาข้อมูลเนาะมันอาจจะแบบ ไปดูอุปกรณ์โดยรวมมันอ่ะมันอาจจะ อืม มันด้อยแบบกว่าบางอย่างพูดง่ายมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก อย่างโครงเต็นท์นี่แหละที่หลักๆเลยที่เห็นกันนะครับ โครงเต็นท์แล้วก็รูปทรง นะครับ ผมก็เลยมา เป็นตัวเลือกที่ว่า ทำไมผมถึงใช้ เต็นท์ของแบรนด์ไทยนะครับตอนแรก เก็บของก่อน นั่นแหละผมก็เลยเอาเป็นตัวเลือกมา เพราะว่า ซื้อแบรนด์ดังมา เราก็ได้แค่แบรนด์นะครับ แต่ว่ารูปทรง แล้วก็ตอนเก็บขั้นตอนของแบรนด์ดังเยอะกว่า นะครับ ทำเวลาเยอะกว่าแต่ของผม เราไม่ต้องไปถอดเหล็กค้ำตรง อ่า ถอดแป๊บอลูมิเนียมตัวยูตรงตรงตรงช่องบันไดครับคือเราไม่ต้องเก็บเราแค่คลายล็อกแล้วก็ดันเก็บเข้าเหมือนเดิม เราไม่ต้องมาถอดโครงถอดเก็บอะไรมันยุ่งยากบางคนถอดเก็บโครงตัวยูตอนนั้น เห็นบางท่านซื้อมาไปวางไว้ด้านใน ทิ่ม ไปวางบางทีมันเลื่อนเนาะตอนพับอ่ะไปทิ่มเบาะขาดก็มีหรือว่าเหล็กแป๊บงอก็มีนั่นแหละปัญหามัน ผมก็เลยคิดอยู่เหมือนกันผมก็คิดนานอยู่เหมือนกัน นะครับ ก็เลยมาเป็น ตัวเลือกที่ว่าจะซื้อแบรนด์ไหนดีนะครับ จะแบรนด์ไทยหรือแบรนด์ต่างประเทศ ผมจะบอกไว้ว่า มันดีพอๆกันหมด แต่แตกแตกต่างกันที่หนึ่ง รูปร่าง แล้วก็ชื่อเสียง แค่นั้นเองนะครับ รูปร่างหน้าตาชื่อเสียงแบรนด์ใส่เข้าไปก็เหมือนกับเราใส่ทองปลอมกับทองแท้ครับอย่างพูดง่ายๆนั่นแหละคนใส่ทองปลอม กับทองแท้ คนใส่ทองแท้อาจจะดูเราว่าใส่ทองปลอมออกอย่างเงี้ยครับ นะครับ หรือว่าจะเทียบอีกอย่างก็คือเหมือนรถยนต์เราครับ รถคันหนึ่งเนี่ย มีท่านได้รู้ไหมว่ามันทำมาจากไหนมั่งอย่างไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็ผลิตมาอีก จากบริษัทหนึ่งไฟท้ายมาอีกบริษัทหนึ่งกระจกมาอีกบริษัทหนึ่งอย่างเงี้ยครับก็คงจะประมาณนี้นะครับ เต็นท์ก็เหมือนกันก็คือ ไปรับมาที่เดียวกันนะครับ แล้วมาตีตาแบรนด์ตัวเองเพื่อจะมาขายทอดตลาด ประมาณนั้นที่อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะครับผมไม่ได้ก้าวก่ายใครนะ นะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้ครับผมให้ฝากให้เป็นข้อคิดนะครับไว้ศึกษาดู ว่าใครเออต้องใส่แบรนด์นั้นที่แบรนด์นี้ผมดูมาสุดยอดดีแล้ว ใช่ครับถ้าสุดยอดถ้าก็ซื้อไปเถอะเงิน เงินเราเองมันไม่มีใครว่าหรอกครับเราก็ซื้อแพงไป แต่พอมาเทียบสเปค วัสดุข้างในอ่ะ บางทีด้อยกว่าแบรนด์ของตลาดก็มีเยอะนะครับโอเคครับผมครับสวัสดีครับ